สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบดอกมะลินะคะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่า สิบสอง มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สามสิบ นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นนะคะพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปนะคะ โดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่ง เว้นระยะไว้อยู่ที่ สามเซนติเมตรค่ะ ต่อมาตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งนะคะ เราตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ คล้องเส้นที่สามโดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐานสี่แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวาค่ะ เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายเส้นฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ลักษณะฐานแปดแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง สุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเหมือนเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปริบบิ้นที่อยู่ด้านบนเราจะลดให้เหลือเพียงสามเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ จับวางลงไป จากนั้นสามเส้นที่เหลือเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยนะคะ จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปเลยค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่สามในการสอด ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นนะคะ ถ้าเส้นไหนหันถูกทาง แนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางนะคะ เราก็จับบิดให้หันในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับนะคะ ให้เราพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย วิธีการทำค่ะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับจากนั้นนับอีกสามเส้นทางด้านซ้ายค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปเราจะทำเวียนไปทางซ้ายเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบห้าเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ จากนั้นก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย และสุดท้ายค่ะ เส้นที่ห้าค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นครบทั้งห้าเส้นแล้ว ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะเหลือเพียงสามเส้น เราก็จะทำการสอดเก็บนะคะ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งค่ะ จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ สอดปลายเส้นได้แล้ว ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่สามในการสอดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ เราจะหยอดเหรียญเข้าไปด้านในเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่า หรือว่าจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ตรงนี้ตามสะดวกค่ะ เมื่อใส่เหรียญเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ เราจะสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนไปทางขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ เวียนไปทางขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เพื่อนๆดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะมุมให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มการทำกลีบด้านบนในรูปแบบนี้นะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆหยิบมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับนะคะ ในรอบนี้ปอจะเริ่มใช้เป็นเส้นสีเหลือง ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้ง ปลายเส้นนะคะ คว่ำลงโดยหันโดยหันปลายเส้นชี้เข้าหาตัวแบบนี้ค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวา เส้นสีเหลืองนะคะ เส้นที่เราทำ จากนั้นนับอีกสามเส้นทางด้านขวาค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม สอดปลายเส้นเข้าไปตรงเส้นที่สามทางด้านขวาค่ะ ปลายเส้นจะชี้ลงด้านล่างแบบนี้นะคะ เราดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนไปทางซ้ายเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับเส้นริบบิ้นยกขึ้นมาด้านบน จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ โดยการโค้งเข้าหาตัว จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สองเป็นเส้นสีส้มค่ะ จากนั้นนับอีกสามเส้นทางด้านขวานะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม ปลายเส้นก็จะชี้ลงด้านล่างแบบนี้ เราดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ สังเกตปลายเส้นจะสอดเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้าย ย้อนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เวียนไปทางด้านซ้ายวนทีละช่องทีละช่องเข้าไปด้านในค่ะ จนกว่าจะครบทุกช่องค่ะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เวียนไปทางซ้ายเรื่อยๆค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นจะโผล่ตรงช่องทางด้านซ้ายถัดกันไปเรื่อยๆ เวียนเข้าด้านในเรื่อยๆนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ช่องในการสอดจะวนรอบเข้าด้านในกลีบเรื่อยๆนะคะ และเส้นสีฟ้าเส้นนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายในการทำค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ ช่องในการสอดก็จะอยู่ด้านในสุดเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นค่ะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ค่อยๆดึงจัดมุมไปเรื่อยๆค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น วิธีการสอดเก็บค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เราสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ จะเป็นการสอดเก็บเหมือนรอบที่ผ่านมาค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกัน ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราสอดเก็บครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ